สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า ตรีรัตน์ท้าเพื่อไทยยุบสภา ถ้าแก้รัฐธรรมนูญไม่สำเร็จ ฟาดสสโดดประชุม เงินเดือนหลักแสน เหมือนทำพาร์ทไทม์ ที่มติชนอะคาเดมี่ เขตจตุจักร กรุงเทพ สำนักพิมพ์มติชน ร่วมกับศูนย์ข้อมูลมติชน หรือ เอ็ม ไอ ซี จัดงาน มติชนเปิดโกดังหนังสือการเมืองครั้งแรก ตั้งแต่ สามสิบ สิงหาคมถึง สาม กันยายนนี้ โดยภายในงานคับคั่งไปด้วยกองทัพหนังสือการเมืองเล่มสำคัญที่หายาก พร้อมด้วยผลงานของศาสตราจารย์ดอกเตอร์นิธิ เอียวศรีวงศ์ รวมถึงกิจกรรมเสวนา นิธิแห่งทัศนะและปัญญา นอกจากนี้ยังมีการโปรโมชั่นพิเศษและของพรีเมียมอีกมากมาย เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายตรีรัตน์ สิริจันทโรภาส รองเลขาธิการพรรคไทยสร้างไทย เดินทางมาร่วมเลือกซื้อหนังสือภายในงาน เปิดโกดังหนังสือการเมือง พร้อมหยิบเล่ม ทุนวังคลัง วงเล็บศักดินา สมรภูมิเศรษฐกิจการเมืองไทยกับประชาธิปไตยที่ไม่ลงหลักปักฐาน เขียนโดยอภิชาติ สถิตนิรมัย และอิสกุลอุณหเกต ก่อนเดินชมนิทรรศการซึ่งรวบรวมผลงานของศาสตราจารย์ดอกเตอร์นิธิเอียวศรีวงศ์ นายตรีรัตน์ให้สัมภาษณ์กับมติชนถึงความสนใจในนิตยสาร มติชนสุดสัปดาห์เมื่อ ยี่สิบหก พฤษภาคมถึง หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่พาดหัวปกว่า ใหญ่กว่าคนคือพรรค ใหญ่กว่าพรรคคือประชาชน ใหญ่กว่าประชาชนคือสว นายตรีรัตน์กล่าวว่าสนใจเล่มนี้เป็นพิเศษ เนื่องจากเล่มนี้บ่งบอกถึงระบอบประชาธิปไตยที่บิดเบี้ยวในประเทศไทย ซึ่งบ่งบอกว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมาเป็นแค่พิธีกรรม การเลือกตั้งที่ผ่านมานั้นไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เมื่อพรรคที่ใหญ่ที่สุดคือ สว สองร้อยห้าสิบ คน แม้ว่าพรรคที่ชนะการเลือกตั้งอันดับหนึ่งอย่างพรรคก้าวไกลได้มา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เสียง ยังไม่สามารถเอาชนะสว ฉะนั้น ใหญ่กว่าพรรคคือสว นายตรีรัตน์ชี้ นายตรีรัตน์ชี้อีกว่าเราจะทำอย่างไรที่จะเอาระบบนี้ออกไปได้ เพราะสวที่มีมาโดยรัฐบาลรัฐประหารคสช.จึงเป็นกลไกการสืบทอดอำนาจของเผด็จการอย่างแท้จริง วันนี้พรรคการเมืองบางพรรคก็เลือกที่จะสืบทอดอำนาจให้กลุ่มนี้ได้มีอำนาจต่อไปในการเมืองไทย เล่มนี้จึงเหมือนเป็นการคาดการณ์ล่วงหน้าว่าเกมทั้งหมดอยู่ที่สวเมื่อเพื่อไทยเลือกฉีก เอ็ม โอ ยู พรรคก้าวไกลไปเลือกพรรคที่ตายไปแล้ว เขาแพ้เลือกตั้งอย่างราบคาบ แต่คุณทำลายความหวังของประชาชนแบบนี้ ทำให้พรรคที่ตายไปแล้ว ฟื้นกลับคืนชีพกลับมา รัฐมนตรีจากแต่ละพรรคเป็นหน้าเดิมทั้งนั้น ฉะนั้นน่ะเขา จะสามารถบริหารประเทศอย่างมีเสถียรภาพหรือไม่ เรามาคิดดูว่าแม้เพื่อไทยจะเป็นพรรคเสียงข้างมากในการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ แต่ถ้าเกิดพรรคใดพรรคหนึ่งเขาออกไป สมมติว่าพรรคภูมิใจไทยออกไป เขาจะไม่มีเสถียรภาพทันที นายตรีรัตน์กล่าว พูดตรงๆ เราจะเอาอะไรมากกับคนที่โกหกหลอกลวงปลิ้นปล้อน และแก้รัฐธรรมนูญ สวจะยอมไหม พรรคลุงตู่จะยอมไหม พรรคลุงป้อมจะยอมไหม เรื่องแก้รัฐธรรมนูญน่ะ คุณพูดวันนั้นก็แค่เพื่อให้โดนทัวร์ลงน้อยลงหน่อยแค่นั้นเอง ผมไม่เชื่อว่าเขาจะสามารถแก้ไขรัฐธรรมนูญได้จริง เพราะแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้มันใช้เสียงสวมากกว่า ตอนโหวตเลือกนายกเสียอีก แม้ว่าไทยสร้างไทยเรานั้นจะเป็นพรรคฝ่ายค้าน เราก็อยากจะแก้ไขรัฐธรรมนูญ เรามีความต้องการที่จะแก้ไขอยู่แล้ว แต่การแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นได้หรือไม่อยู่ที่ผู้มีอำนาจจะยอมให้แก้หรือเปล่า มันไม่ได้อยู่ที่นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วพูด มันไม่ได้อยู่ที่นายเศรษฐาทวีสินบอกว่าจะแก้ ถ้าผู้มีอำนาจไม่ยอม แล้วคุณน่ะจะพูดทำไม คุณจะกล้ายุบสภาหรือเปล่า นายตรีรัตน์กล่าว ความคืบหน้าบทวิเคราะห์การเมืองกระบวนท่ายืมหอก สนองคืนก้าวไกล รอเพื่อไทยชำระแค้น มีความเด่นชัดเป็นลำดับว่ากระบวนท่าอันนำไปสู่สถานการณ์สภาล่ม เมื่อ สิบหกนาฬิกาสิบนาทีของวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ดำเนินไปตามกลยุทธ์ ยืมหอกสนองคืน จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ทั้งพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกล ต้องประเมินบทบาทและผลสะเทือนด้วยความระมัดระวัง ด้านหนึ่งหอกนี้มีเป้าหมายแจ่มชัดอยู่ที่พรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาลขณะเดียวกัน ด้านหนึ่งในเมื่อกลยุทธ์นี้เคยริเริ่มอย่างมีกัมมันตะโดยพรรคเพื่อไทย โอกาสสนองคืนจึงมีสูง เพียงแต่ไม่ได้เป็นการสนองคืนผ่านกระบวนท่าสภาล่ม อย่างที่สะสมความชัดเจนมา หากแต่เป็นการสนองคืนในท่วงทำนองแบบแค้นนี้ต้องชำระ เพราะหอกจับอากัปกิริยาในการโต้กลับจากนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์จากนายอดิศรเพียงเกต เมื่อประสานเข้ากับ อาการขบเคี้ยวเคี้ยวฟันของนายภราดรปริศนานันทกุลย่อมประจักษ์ เพราะหากเทียบกับจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ที่พรรคก้าวไกลนั้นมีอยู่ไม่สามารถเทียบเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ของพรรคเพื่อไทยกับ เจ็ดสิบเอ็ด ของพรรคภูมิใจไทยได้อย่างแน่นอน เพียงแต่ปริมาณที่มากกว่าอาจจะกลายเป็นจุดอ่อนได้ จุดอ่อนอย่างยิ่งยวดภายในกระบวนการตอบโต้อันมาจากพรรคเพื่อไทยอยู่ที่กลยุทธ์นี้ของพรรคก้าวไกล เป็นการเรียนรู้และถอดบทเรียนจากพรรคเพื่อไทย ต้องยอมรับว่าความเชี่ยวชาญอย่างยิ่งของพรรคเพื่อไทย คือการก่อสถานการณ์สภาล่ม ติดต่อกันได้มากกว่า ยี่สิบ ครั้ง ทั้งมิได้เป็นการก่อให้เกิดสภาล่มอย่างธรรมดา หากภายในแต่ละครั้ง จดจานบันทึกอันเหมือนกันกับเป็นบทสรุปเอาไว้อย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นบทสรุปของนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว ไม่ว่าจะเป็นบทสรุปของนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ ไม่ว่าจะเป็นบทสรุปของนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชจนกลายเป็นผลึกและรวบยอดเป็นกระบวนท่าของพรรคเพื่อไทย ในห้วงปลายของสภายุคพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา บทสรุปอันเป็นความชัดเจนของพรรคเพื่อไทยอย่างเป็นระบบเป็นทางเช่นนั้นเองที่จะได้รับการบันทึกและได้กลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า ดิจิตอลฟุตปรินท์ อันทำให้หลายส่วนภายในพรรคเพื่อไทยต้องปิดปากนิ่ง กระนั้นความนิ่งเช่นนี้ก็ไม่น่าจะเป็นความนิ่งอย่างราบคาบในลักษณะยอมจำนนตรงกันข้ามกลับเป็นความนิ่งในลักษณะที่จะต้องเอาคืนภายในอีกไม่นาน เด่นชัดว่าพรรคก้าวไกลเล่นแบบ ยืมหอกสนองคืน หอกนั้นย่อมคืนสนองมาจากพรรคเพื่อไทยอย่างแน่นอน เพียงแต่รอคอยจังหวะและเวลาอันเหมาะสมเท่านั้น ความคืบหน้าล่าสุด วิษณุเผยได้รับหนังสือขอพระราชทานอภัยโทษทักษิณแล้ว ยืนยันยังอยู่โรงพยาบาลตำรวจ ที่ทำเนียบรัฐบาลนายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่สังคมแคลงใจว่าคุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีถูกส่งตัวจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร กรมราชทัณฑ์ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจจริงหรือไม่ และมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าหลบไปรักษาตัวในโรงพยาบาลเอกชนว่าหากตนพอจะมีเครดิตอยู่บ้าง ก็ขอให้คำยืนยันว่าอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจจริง ได้ออกจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพจริง หลังจากที่ได้พักอยู่ถึงเวลาเที่ยงคืนของวันที่ส่งตัวเข้าไป และเนื่องจากป่วย ความดันขึ้นเกือบ สองร้อย กินยาสลายลิ่มเลือด และมีอาการแพ้อะไรบางอย่าง ที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า depressed หรือสลดหดหู่ใจ จึงทำให้อาการทรุดหนักลง ส่วนหนักลงขนาดไหนนั้นตนไม่ทราบ และได้ส่งตัวไปที่โรงพยาบาล ซึ่งตนได้พูดกับนายแพทย์ใหญ่ ผู้อำนวยการของโรงพยาบาลตำรวจ ได้ฝากขังให้เขาช่วยดูแล เพราะพ้นมาจากราชทัณฑ์แล้ว ส่งตัวมาที่โรงพยาบาลตำรวจ คุณทักษิณก็ยังอยู่ที่นั่น ใครไปเยี่ยมเยียนก็ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลแล้ว อีกหน่อยน่ะคงจะเปิดให้ไปเยี่ยมได้ เมื่อถามว่าคุณทักษิณอาการหนักมากหรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าตนไม่ทราบ และไม่เคยเห็น ถามว่าจะเป็นเหตุที่เป็นข้อมูลเพิ่มไปในการขอพระราชทานอภัยโทษได้หรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าเป็น โดยกรณีของคนที่ขอพระราชทานอภัยโทษนั้น โดยมากจะชี้แจงคุณงามความดีสามประการคือ หนึ่ง คุณงามความดีในอดีตที่ได้เคยทำอะไรมาบ้าง ตรงนี้หมายถึงนักโทษทั่วไป สอง คุณงามความดีในปัจจุบันเช่นขณะนี้เป็นนักโทษแล้วได้เลื่อนชั้นเป็นชั้นดีเยี่ยม ได้สอนหนังสือในเรือนจำ ได้ทำงานและในช่วงหลังมีเรื่องของเครดิตที่ใครได้เรียนวิชาสมาธิของหลวงพ่อวิริยังก็ได้คะแนนเป็นเครดิตอีก โดยระบุว่า หากอนาคตข้าพเจ้าได้พ้นโทษแล้ว จะไปทำคุณงามความดีมีอะไรต่ออะไรเช่น บางคนบอกว่าจะบวชเป็นต้น ซึ่งทั้งหมดนี้จะต้องเป็นคุณงามความดีที่จะต้องยื่นเข้าไป เมื่อถามว่าครอบครัวของคุณทักษิณได้มาปรึกษาเรื่องของการขอพระราชทานอภัยโทษหรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าไม่มีครับ ไม่เคยเจอกันครับ ผู้สื่อข่าวถามว่าสำหรับเอกสารการแพทย์จำนวนมากที่เป็นภาษาอังกฤษ จะต้องใช้เวลาแปลนานหรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่า มีจำนวนเยอะมาก เพราะไม่ใช่เอกสารการแพทย์เมื่อครั้งที่ขึ้นเครื่องบินมา แต่จะต้องไปดูเอกสารการแพทย์ที่สะสมตลอดที่มีอาการป่วย สิบเจ็ด ปี ซึ่งมีจำนวนมากสารพัดโรค ซึ่งตนนั้นได้เห็นแล้วว่ามีอะไรบ้าง เห็นบางโรคแต่ก็อ่านไม่ออก แปลไม่ถูก เพราะเป็นภาษาหมอ เมื่อถามย้ำว่าเรื่องของคุณทักษิณขอพระราชทานอภัยโทษนั้น ได้ถึงมือนายวิษณุแล้วหรือยัง นายวิษณุกล่าวว่าถึงแล้ว ถามต่ออีกว่าและขั้นตอนต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร นายวิษณุกล่าวว่าดำเนินการตามกระบวนการต่อไป ส่วนเป็นการขอพระราชทานอภัยโทษของตัวทักษิณเอง หรือญาติเป็นผู้ขอนั้น นายวิษณุกล่าวว่าตนไม่ตอบแล้ว